สตาร์ทเครื่อง F16 ใน 60 วิ เปิดแบตเตอรี่ เปิด Jet Fuel Start to รอให้รอบเครื่องถึง 20 ก่อน พอถึงแล้วก็ปรับคันเร่งเป็น idle ปิดฝาห้องนักบิน ล็อกห้องนักบิน มาทางขวาเปิดสวิตช์ทั้ง 7 อันให้ครบครับ ปรับอันนี้เป็น Stall Heading แล้วก็ล้อเลขทางขวานับถอยหลัง เปิดสวิตช์4อันให้ครบ มาทางซ้ายเปิด RWR เปิด Counter Measure ครับ แล้วก็ปลดล็อกระบบดีดตัว เปิดวิทยุครับ มาทางซ้ายด้านหลังก็เปิด IFF เป็น normal ครับ แล้วก็มาปรับอันนี้ครับ พอมันกระพริบคำว่า RDY แล้วก็ไปทางขวาครับ แล้วก็ปรับ knob ตรงนี้เป็น nav แล้วก็เปิดสวิตช์นี้เป็น on ด้วยครับ แล้วก็มาเปิด HUD ครับ เรียบร้อยแล้วเปิด Nose Wheel Steering แล้วก็แท็กซี่ไปรัน